ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ Ticket Let's Go จะมาทำ Happy Baby Balloon ครับ
อ่า Happy Baby Balloon หน้าตาเป็นไงครับไหนดูหน่อยนะครับ อืมจริงๆมันก็คือลูกโป่งแบบเป็นพวงๆนะครับ
ใช่ครับ
เออมีหลายลูกมีกี่ลูกครับที่เกต
แบบเล็กๆ หนึ่งร้อยครับ
เฮ้ย
จริง
มันมีเท่าไหร่
เจ็ด สามสิบเจ็ด
อ่ามันมีสามสิบเจ็ดลูกนะครับอยู่เนี่ยนะครับแบบว่าเขาบอกว่าใส่น้ำทีเดียวแล้วเดี๋ยวมันได้หลายลูกเลยนะโอเคไหม อ่ะต่อไปเราจะแกะห่อแล้วนะครับ
เออครับ แกะไงอ่ะ
เฮ้ยอะไรมันหลุดเนี่ย
อะไรมันรุดอ่ะ
มันน่าจะเป็นจุกนะ
จุกนะ
อ๋อจุกสำหรับสายยางเล็ก โอเคเตรียมสายยางนะครับ น้ำเราแรงจริง
แรงจริงเนี่ย
มาเตรียมตัวที่เกตหนึ่งสองสามใส่เข้าไป เริ่มมาแล้วผมมันเริ่มโตเร็วแล้วเนี่ย
I am grown up.
อย่าเพิ่งเขย่านะเราอย่าเพิ่งเขย่า
บ้าบอดี
เอาที่เกดมาดูสิลูก
หนักไหมป๊าป๊า
อย่าเพิ่งเขย่านะรอป้าบอกอย่าไปบีบมันสิครับถ้าบีบมันแล้วน้ำมันจะไม่ยอมเข้ามา
โอ้เริ่มอ้วนแล้วเห็นไหม
เริ่มอ้วนแล้วมันอ้วนมาก มันอ้วนเหมือนฉันเลย
มาที่เกดเร็วเร็วเร็วระวังมันจะใกล้หล่นแล้วนะ ไปทางนี้สิ
ใหญ่มากโอ้ยมันหนัก
เฮ้ยใกล้ยัง
มันหนักมากโอ้ย
พอแล้ว
ยังยัง
ปวดแขน
สองสาม
เย
จริงๆมันมีสองอ่ะเหรอ
้
โอ้โหไม่กี่ลูกเนี่ยที่เกดดูสิ
มีอีกนะ
อ่า
หมดแล้วโอเค
เยอะมากเลย ไม่จะคิดเธอเลย
ป๊าป๊ามันแตกไหม
ฉันโยนใส่เธอเลย โยนมา
อ่าแล้วลืมเลยว่า
เออเออเอา
พอเราใส่น้ำและเขย่าเราจะมันจะก็จะเป็นลูกบอลแบบนี้เลยครับ
อ่าโยนใส่กันได้ไหม
ได้ เราเจ็บไป อ้า อ้า ง่ายเลยนะครับเติมน้ำครั้งเดียวได้ ลูกบอลหลายลูกเลยนะครับ
โอ้โหที่เกดท้องโตเลย
กินเยอะมากให้กินมันเข้าไปเถอะกินเข้าไปในท้อง
เยอะเกิน เราจะแบบแบโร่กันแล้ว
อ่ากติกามีว่าบอล
กติกามีว่าบอล
บอลอยู่ที่ใครเยอะคนนั้น
แพ้เลยนะครับ
แพ้นะครับถ้าพร้อมแล้วเธอไม่มีทางชนะฉันหรอก
ไป เออก็ไม่มีทางเอา
หนึ่งสองสาม ของที่เก็บเยอะมากครับตอนนี้ ดูของข้างหลังตัวเองนั่นเต็มเลยเห็นไหม มาเยอะว่ะ
คิดว่าจะชนะไหมครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยของทิเกตจะชนะแล้วทิเกตไม่เหลือบอลเลย
อ๋อบอลเยอะมากเออจะแพ้
ใครเป็น the winner ครับ
มามีครับตัดสินครับใครชนะครับ
ผู้ชนะ
หนูมีแค่ลูกเดียว
วัน นี้ก็คือ the winner is
พวกนี้ของป๊าป๊าหมดเลย เย้ก็เพราะหนูไม่มีรูปเลย
Ticket.
วันนี้สนุกมากครับได้เล่น Happy Balloon ก็ได้ได้เล่น Balloon Battle ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจู